ปึ้งสยายให้กล้องไปหนึ่งกลุ่มสวัสดีค่ะทุกคน Buromuya เองนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวชุดคอสเพลย์จากเกม IDENTITYV นะคะ
ทายซิชุดใครเอ่ย
ไม่บอกไม่บอก แน่นอนว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตรงหน้านี้ก็คือเขานั่นเอง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไงเป็นงี้ไปได้แล้วเนี่ย เขาไม่รักฉันแล้ว
แต่ไม่เป็นไรซ่อมได้
นี่เหมือนควายเลย และคิวต่อไปนั่นก็เป็นของวิกผมนั่นเองจากสีแดงสดเดียวกับสตรอเบอรี่โดนบดประตูไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ใจเธอ
แต่กระดุมโคตรเฟี้ยวไม่ต้องเลี้ยวเดี๋ยวเหลียวมามองพี่ก่อนแต่ผมตรงเวลานะครับ
สาย เอาล่ะเครื่องประดับมารัวๆเลยทีนี้ ขอถามก่อนว่าเอาไปจำนำได้ไหมช่วงนี้การเงินขัดสน
แต่ไม่เป็นไรซ่อมได้
ตุ้งติ้ง รูปประคำสายรัดข้อเท้านี่มันตัวอะไรคะไม่อยากมีสีต่อมาก็จะเป็นเสื้อฮู้ดเอาไว้คลุมหัวให้ดูมีอะไรแล้วก็ดูลึกลับดูเนื้อผ้าสีเลื่อนเปื้อนเลื่อนทีหัวแตก
เฮ้ยมีของแถมมาด้วยเป็นพวงกุญแจ Fiona น่ารักมาก
ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย แปะพิกัดร้านไว้ใต้คลิปอย่าลืมไปอุดหนุนแม่ค้ากันเยอะๆนะจ๊ะชมความสวยกันไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ